แฟนคลับแห่พูดถึงไอจีผิดหวังพี่ตูนบอดี้สแลมหลังจากเพื่อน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 สนิทที่ออกมาและผิดหวังพี่ตูนบอดี้สแลมเกี่ยวกับเรื่องนี้มีแฟนคลับของที่ที่รู้สึกผิดหวังกับตัวศิลปินอย่างมากไม่ไม่ออกมาเคลื่อนไหวใคร ในขณะที่เพื่อนๆเพราะในในเพื่อนๆในวงการบัน ต่างๆก็ออกเคลื่อนไหว เพื่อปก ปากท้องเพื่อปากท้องจะมี ยังมีแฟนคลับคนที่เข้าไปคอมเมนต์ถึงใน ไอ จี ตามเกณฑ์ของพี่ตูนบอดี้สแลมเป็นจำนวนมาก และพี่ตูนก็เหมือนอยู่อยู่คนละโลกกันเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ พี่พี่วิ่งตอนที่พี่วิ่งนั้นก็ ก็เคยมีคนวิ่งตาม แม้ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่หน้าที่พี่ แต่หวังว่าสักวันหนึ่งพี่จะใช้เสียงเสียงบอดี้